สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่เรือ Ovation of the Sea นะครับ เป็นชั้น แปด นะครับ ฝั่งท้ายเรือฝั่งซ้ายนะครับเนี่ย port side เขาจะมีสัญลักษณ์อยู่ เราอยู่กันห้องห้อง แปดสามศูนย์หก นะครับ นี่ก็คือเป็นห้องของเราที่เรามาพักวันนี้ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูว่าข้างในมีอ c เซสซอรี่อะไรบ้าง หลังจากเปิดห้องเข้ามาข้างในนะครับ เราก็จะเห็นเอาเอาฝั่งด้านซ้ายก่อนเนาะ ฝั่งด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นตู้กระจกนะครับ แบบนี้ นี่ฝั่งด้านซ้ายมือเป็นตู้กระจก หมุนมานี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำห้องน้ำเดี๋ยวให้หมุนให้ดูเนาะ หมุนให้ดู ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำแล้วก็มีตู้เสื้อผ้าตรงนี้ด้วย นี่นะครับ มีไม้แขวนเตรียมไว้ให้เรียบร้อยเลยนะครับ ห้องนี้เป็นห้อง balcony จะมีเตียงนอนแล้วก็จะมีอ่าเขาเรียกอะไรนะ ระเบียงหลังห้องด้วย อันนี้เป็นห้องน้ำนะครับนี่ให้ดูห้องน้ำก็จะมีฝักบัวมีอ่าห้องกระจกไว้อย่างนี้กันน้ำกันน้ำกันกันพื้นเปียกนะครับ มีผ้าเช็ดตัว มีอ่างอาบน้ำอะไรให้เรียบร้อยมากเลยนะครับ เห็นไหมโอ้โหสุดยอดอื้อหือในส่วนของโซนด้านในส่วนของโซนด้านหลังนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอ่าเตียงนอนเนาะเตียงนอนตรงนี้ แล้วก็จะมีทีวี มีทีวีอยู่ตรงนี้ มีโซฟาอยู่ตรงนี้นะครับ มีโซฟาแล้วก็ถัดออกโซฟาก็จะเป็นโต๊ะทำงานโต๊ะนั่งเล่นแล้วออกไปก็จะเป็นระเบียงหลังห้อง เดี๋ยวเรามาดูกันระเบียงหลังห้องนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปชมระเบียงหลังห้องกันเลย ตรงนี้นะครับก็จะเป็นนี่เป็นตู้เป็นกระจกที่เป็นโซฟาแบบนี้นะครับ เป็นโซฟาฝั่งนี้ก็จะเป็นที่นอนเนาะที่เราเห็นเมื่อกี้นี่ที่นอนตรงนี้ที่เราเห็นเมื่อกี้ก็จะเป็นที่นอนนี่ห้องมันก็จะประมาณนี้นะครับ ตกแต่งนั่งสบายๆด้วย นี่เดี๋ยวนั่งให้ดู นี่นะครับ แบบนี้เลยสบายๆเป็นโซฟานอนได้พิงได้โอ้ดีมากนี่ทุกคนมีนี่ด้วยนะ เป็นแบบให้ดูอันนี้ให้ดูอันนี้ เดี๋ยวพาดูตรงนี้ ตรงนี้นะครับนี่เป็นลิ้นชักเก็บของมีชุดกาแฟมีโคมไฟ ทุกอย่างมีตู้เซฟ พร้อมมาก นี่มีแผนที่เรือให้ด้วย มีทิชชู่ อันนี้ก็จะเป็นลิ้นชักเก็บของได้ เก๋ไก๋สไลเดอร์มาก อันนี้ก็เป็นผ้าม่านเนาะคือสมมติว่าเราอยากเปิดแบบเปิดหน้าต่างตรงนี้ไว้รับลมใช่ไหมครับ เราก็ปิดผ้าม่านได้นี่ เก๋ๆเปิดผ้าม่านตอนเช้าอะไรอย่างนี้ เออ ส่วนคนนี้คือเจ้าของห้องตัวจริง นอนเอกเขนกมาก เป็นยังไงครับ
มันสบายมากเลยค่ะ มันแบบนุ่มมาก มันถึงว่ามันจะเป็นแค่ตะแคง
โอ้
แล้วก็นอนอาบ
ตรงนี้ก็จะเป็นโซนหลังห้องเนาะ นี่เป็นโซนหลังห้องที่เราเห็นกันอยู่นะครับ สุดยอดมากนะ เจอกันคลิปถัดไปนะครับผม สวัสดีครับ